จะเจริญพระกรรมฐานกองไหนก็มีสภาพเหมือนกัน ว่าบทสูตรของพระกรรมฐานแต่ละบท หรือว่าอารมณ์พระกรรมฐานแต่ละกอง ย่อมมีอารมณ์เสมอกันที่เราเรียกกันว่าสมาธิ ในอาการของสมาธินี่เป็นสายกลาง ถ้าเราเจริญพระกรรมฐาน แล้วก็ไม่รู้อารมณ์ตอนต้น คือว่าไม่รู้จิตเข้าไปถึงสมาธิว่าอันนี้เขาเรียกกันว่าอะไรแบบนี้ เราเจริญกันไปจนตายก็เอาดีอะไรไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จุดที่มันจะเข้าไปถึง นี่จุดที่จะเข้าถึงตอนต้นแล้วก็ดูจุดเราเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิสมาธิตัวนี้เรียกว่าสมาธิเล็กน้อย นี่การได้สมาธิเล็กน้อยนี่เราจะเจริญกรรมฐานกองไหนที่กสิณ10อสุภ10อนุสติ10อาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุฐาน4อะไรก็ตาม อารมณ์มันเหมือนกันเว้นไว้แต่เพียงว่า อาการของธรรมหรือว่านิมิตแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันเท่านั้น